และแม้ว่ารัฐบาลจะกราบบังคมทูลร่างพระราชกฤษฎีกายุบสภาแต่ก็มีรายงานนะคะว่าสำนักองคมนตรีค่ะได้ส่งคืนร่างพระราชกฤษฎีกายุบสภากลับไปให้สำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีค่ะ ก็มีรายงานจากทำเนียบรัฐบาลเปิดเผยนะคะว่าหลังจากที่นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีได้กราบบังคมทูลร่างพระราชกฤษฎีกายุบสภาไปเมื่อวันที่สองกันยายนแต่ปรากฏว่าวันที่สามกันยายนค่ะสำนักองคมนตรีในฐานะหน่วยงานกลั่นกรองหนังสือและถวายความเห็นประกอบกราบบังคมทูลเพื่อทรงมีพระบรมราชวินิจฉัยและทรงลงพระปรมาภิไธยได้ส่งคืนร่างพระราชกฤษฎีกายุบสภากลับมาให้สำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีโดยมีหนังสือกลับส่งคืนมาแล้วก็ระบุว่าการกราบบังคมทูลร่างพระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎรไม่เป็นไปตามระเบียบการนำเสนอเพื่อขอพระมหากรุณาเนื่องจากเป็นเรื่องที่มีปัญหาข้อขัดแย้งว่ากระทำได้หรือไม่ประกอบกับเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาได้ทำความเห็นประกอบว่ารัฐบาลรักษาการไม่สามารถกราบบังคมทูลร่างพระราชกฤษฎีกายุบสภาได้จึงไม่สามารถกราบบังคมทูลเพื่อทรงลงพระปริมาภิไธยได้ค่ะ โดยเลขาธิการคณะรัฐมนตรีได้ทำรายงานให้นายภูมิธรรมในฐานะผู้กราบบังคมทูลทราบแล้วโดยนำเสนอหนังสือของสำนักองคมนตรีให้ ทางคุณภูมิธรรม ได้มีการรับทราบด้วยนะคะ ส่วนที่ทำเนียบรัฐบาลท่ามกลางกระแสข่าวพรดยุบสภาถูกตีกลับนายภูมิธรรมก็เดินทางออกจากทำเนียบรัฐบาลทันทีนะคะพอออกมาแล้วก็เห็นสื่อมวลชนเนี่ยค่ะมีรายงานว่าคุณภูมิธรรมพูดก่อนเลยบอกว่าไม่ให้สัมภาษณ์แล้วก็เลี่ยงวงผู้สื่อข่าวเพื่อขึ้นรถออกจากทำเนียบรัฐบาลไปเลยนะคะทีนี้ผู้สื่อข่าวก็พยายามคุณผู้ชมถามถึงความชัดเจนเกี่ยวกับกรณีกระแสข่าวดังกล่าวคุณภูมิธรรมไม่ตอบคำถามใดๆนะคะแล้วก็ขึ้นรถออกจากออกจากทำเนียบรัฐบาลไปทันทีค่ะ
ท่านรองคะมีหนังสือกลับมาสองรอบจริงไหมคะ ท่านรองค่ะ ตีกลับถึงสองรอบเลยไหมคะท่านรอง
มีมีการส่งไปถึงสองรอบจริงไหมครับ
ท่านรองคะ ท่านรองคะมีหนังสือกลับมาจริงไหมคะ ท่านรองคะ ท่านรองคะมีหนังสือกลับมาสองรอบจริงไหมคะ
ส่วนนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยกล่าวถึงกรณีที่มีกระแสข่าวว่ามีหนังสือทูลเกล้ายุบสภาถูกตีกลับนะคะโดยบอกว่าเป็นเพียงแค่ข่าวก็ต้องรอรัฐบาลเป็นผู้แจ้งว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่ทุกฝ่ายต่างคนต่างสงบและทุกอย่างก็มีขั้นตอนอยู่แล้วขออย่ากดดันทุกฝ่ายมากเชื่อว่าทุกอย่างกำลังเดินหน้าค่ะ
ค่ะเป็นไงคะหลังจากที่ทางฝั่งของทำเนียบรัฐบาลก็สงบวาจายังไม่ตอบอะไรเรื่อง การตีกลับของ
ก็ควรจะเป็นอย่างนั้นถูกไหมล่ะ ใช่ไหมทุกฝ่ายต่างคนต่างสงบไปมันก็ ดีทุกอย่างมันมีขั้นตอนของมันครับ
ถือ ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีไหมคะในการที่จะเริ่มโหวต นายก
ก็มันเป็นมีขั้นตอนมีกระบวนการอยู่แล้วนะครับผมคิดว่า ผู้สื่อข่าวอย่าไป กดดัน ทุกๆฝ่ายมากเพราะว่า เอ่อมัน เชื่อว่าทุกทุกอย่างกำลังเดินหน้าไปในทิศทางที่ดีครับ
ตอนนี้เหมือนจะต้องรออาจารย์วันนอร์คนเดียวนะคะ เรื่องกำหนดวันเลือกโหวต
วันเลือก
เอาแน่นอนที่ท่านเป็นประธานรัฐสภา
แล้วคาด
นะครับมันเป็นอำนาจของท่านเลยในการจะ
คาดการณ์ว่าจะ
พิจารณาบรรจุ
คาดการณ์ว่าจะโหวตภายในวันศุกร์นี้ได้ไหมคะ
อยู่ที่ท่านประธานรัฐสภานะครับ เราเราเคารพกฎกฎเกณฑ์กฎกติกาทุกอย่าง ถ้าทุกฝ่ายเคารพกฎกติกานะครับ ทุกอย่างก็จะดำเนินไปได้ด้วยความราบรื่นนะครับ นะไปกลับบ้านกันเถอะ
ขณะที่ช่วงค่ำเมื่อวานนี้นะคะว่าที่ร้อยตำรวจว่าที่ร้อยตำรวจตรีอาพัฒน์สุขนันท์เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรได้ทำหนังสือถึงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเรื่องระเบียบวาระการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพิ่มเติมเป็นพิเศษในวันศุกร์ที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พรุ่งนี้นะคะคุณผู้ชมด้วยประธานสภาผู้แทนราษฎรได้มีคำสั่งให้บรรจุเรื่องระเบียบวาระเรื่องเร่งด่วนที่ แปด พิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลซึ่งสมควรได้รับตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยเพิ่มเติมหนังสือก็ลงวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ